สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขรถ Benz นะครับ W211 นะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงล็อกคอไฟฟ้าทำงานนะครับ บิดสตาร์ทไม่ได้นะครับ แข็งนะครับ ไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบไฟนะครับ หาสาเหตุที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เจอเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่เสียก็จะมีตัวล็อกคอไฟฟ้านะครับ Esl ตัวนี้นะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟนะครับ ทำการเช็คโค้ดในระบบที่มีปัญหาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบรถ แล้วก็เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ ลงทะเบียน ทุกระบบให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้า ตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบต่างๆ ครบทุกระบบนะครับ เช็คโค้ดเคลียร์โค้ดเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ดอกที่1นะครับ ล็อก เปิดครับทำงานปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ เสียบกุญแจนะครับพวงมาลัยขึ้นลงปกตินะครับ บิด on หน้าปัดครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ W211 209 203 210 มีปัญหาเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ บิดสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ มีบริการซ่อมแก้ไขถึงที่นะครับ 0826166655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ บริการทั่วไทยนะครับ กุญแจรีโมทดอกที่ 2 ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดอกที่ 2 ล็อก เปิดนะครับ